สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ออนซอนไร่ไผ่แก้วก็ภูมิใจนะครับผมนำเสนอการรีวิวผลไม้นะครับผมจากดอยอ่างขางนะครับผมซึ่งเรามีกัลยาณมิตรที่ดอยอ่างขางนะครับผม คือช่อง เช้านี้ที่อ่างขางนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนถ้ายังไม่ได้เป็น FC นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปชมเลยนะครับผมนะบรรยากาศที่ดอยอ่างขางตอนเช้าๆตอนเย็นๆนะครับผมตอนที่หมอกลงจัดมีทะเลหมอกสวยงามมากเลยนะครับผมนอกจากนั้นก็รีวิวแล้วก็อัปเดตสถานการณ์ที่ดอยอ่างขาง เกือบทุกวันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรวมทั้งวิถีชีวิตของผู้คนที่ดอยอ่างขางนะครับไม่ว่าจะเป็น ชน เผ่าต่างๆนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่แล้วก็มีอีกหลายชนเผ่านะครับผมก็จะมีวิถีชีวิตแล้วก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างจุใจเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้เป็น FC แล้วก็ชอบบรรยากาศธรรมชาติบนดอยนะครับผมนะชมทะเลหมอกสวยๆนะครับผมติดตามเลยครับผมกดไลค์และกด Subscribe เช้านี้ที่อ่างขางเลยนะครับผมวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเช้านี้ที่อ่างขางนะครับผมคุณพี่คำใสนะครับซึ่งเป็นสายงานเดียวกันนะครับทำงาน ที่รพสตที่อ่างขางนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ตำบลไหนนะครับผมพอดีว่าจำข้อมูลไม่ได้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับคุณคำใสครับผมเช้านี้อ่างขางเราจะรู้จักกันในนามของเช้านี้ที่อ่างขางนะครับผมวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์ เป็นบัวหิมะอะไรครับแล้วก็อะโวคาโดนะครับผมบัวหิมะสดๆส่งตรงจากไร่บนดอยอ่างขางครับผมอันนี้คัดพิเศษเลยนะครับไม่ได้ผ่าน เพจหรือว่า เจ้าของสวนนะครับผมแต่ว่า ใช้ความ แบบว่า บังคับ <laughs> นิดนึงนะครับผมว่า คำใส รบกวน ช่วย คัดเกรดสินค้าแล้วก็ส่งมาให้ชิมรสชาติบ้างนะครับเพราะว่าชมคลิปจากดอยอ่างขางแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะชิมรสชาติที่ ปลูกจากดินดอยอ่างขางนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมเดี๋ยวเรามาชมบัวหิมะกันก่อนเลยครับผมขออนุญาตเปิดนะครับผมเราส่งจากดอยอ่างขางวันอาทิตย์นะครับผมช่วง เที่ยงเที่ยงนะครับผมช่วงเที่ยงเที่ยง นะก็ถึงอุบลราชธานีนะครับผมถึงไร่ไผ่แก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับผม 4 โมงเย็นนะครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดทุกกล่องเลยนะครับผมขออนุญาตเปิดทุกกล่องเลยนะครับผมเดี๋ยว ไร่ไผ่แก้วเปิด กรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะ ขออนุญาตแบบว่า ใกล้ๆนะครับผม close up เข้ามาใกล้ๆนะครับว่าสภาพการส่งของจากดอยอ่างขาง เป็นระยะเวลา 4 วันกับบริษัท ขนส่งเคอรี่นะครับผมจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามกันโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยครับผมว่าข้างในจะเป็นอย่างไรครับผมเรามาดูบัวหิมะกันก่อนนะครับผมบัวหิมะจากดอยอ่างขางนะครับผม สองกล่องเลยนะครับผมรู้สึกว่าจะสั่ง20กิโลน่าจะเป็นกล่องละ10กิโลนะครับท่านผู้ชม ก็ราคาย่อมเยาวนะครับผมนะครับผมก็คัดให้กันเป็นพิเศษเลยนะครับดูสภาพบัวหิมะข้างในนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมนะครับผมก็จะมีหัก นิดนึงนะครับจะมีหักนะครับผม นะฮะบัวหิมะก็จะหัก บ้างนะครับผมนะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่ เขาเรียกว่า ตัวที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นโฟมนะฮะโอ้รู้สึกว่าบัวหิมะจะ หัก หลายชิ้นนะครับจากการโยนแล้วก็การขนส่งนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับผมว่าบัวหิมะจากดอยอ่างขางเป็นอย่างไรนะครับผมก็จะมีรอยแตกรอยร้าวบ้างนะครับผม นะครับนี่ลักษณะก็จะมีแบบอันนี้แบบนี้แก่นะครับหัวก็อาจจะแตกนิดนึงนะครับผม แต่ว่าหัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ ดินน่าจะดินดำนะครับผมดินดำดินมีแร่ธาตุอาหารค่อนข้างสูงค่อนข้างดีนะครับผม ก็เละเละเละหลายหัวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเก็บตัวที่มันเละออกนะครับผม นะครับก็จะได้ ผึ่งแดดผึ่งลมกันนะครับผมผึ่งลมนะครับไม่ใช่ผึ่งแดดครับผม นะครับเดี๋ยวจะเลือกหัวที่มันช้ำๆนะครับผมมา รีวิวเนื้อด้านในให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าบัวหิมะจากดอยอ่างขางนั้นจะอร่อยกว่าบัวหิมะจากภูทับเบิกหรือส่วนอื่นๆของประเทศไทยที่เป็นยอดดอยที่มีความหนาวเย็นตลอดทั้งปีนะครับผมนี่ครับผมเป็นกล่องแรกนะครับขออนุญาตเก็บ หัวที่มีสภาพที่ดีลงก่อนนะครับผมเดี๋ยว ไร่ไผ่แก้วเอาไปผึ่งบนกระด้งอีกทีนะครับผมเดี๋ยวจะเอาหัวที่มัน สภาพไม่ค่อยดีไว้ข้างบนนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปล้างน้ำแล้วก็ มา รีวิวเนื้อด้านในนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ยังมีสภาพที่ปนเปื้อนดินอยู่นะครับผมดินจากดอยอ่างขางโดยตรงเลยนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าดินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับผมดูจากสภาพที่ บัวหิมะนั้นมี สี เขาเรียกว่าสีดำนะสีดำจากดินนะครับผมเรามาดูกล่องที่2กันนะครับผมกล่องที่2นี้ มีหักอยู่เล็กน้อยนะครับผมดีกว่ากล่องแรกที่เราดูกันไปนะครับผมนี่ครับบัวหิมะ คัดไซส์ใหญ่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม นะครับนี่ดูครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม สวยๆจากไร่เลยครับนี่ครับผมก็จะมี ช้ำมีแตกอยู่ ประมาณสัก 2-3 หัวนะครับ กล่องนี้ หัวเล็กๆนะครับผมหัวเล็กๆนะครับถ้าหัวใหญ่นี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับผมเนื่องจากว่า มันมีความแข็งแกร่งนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นหัวอ่อนเวลา ขนส่งหรือว่าถูกกระแทกก็จะทำให้หักได้นะครับผมก็ผ่านไปแล้ว2กล่องนะครับผมนะครับผมก็ถือว่าเกรดพรีเมียม 80% นะครับผมทีนี้เรามาดูอะโวกาโดกันครับท่านผู้ชมนี่ครับอะโวกาโด สภาพอะโวกาโดเราไม่ได้ห่อกระดาษแล้วก็ไม่มี ตัวโฟมกันกระแทกนะครับผมแต่ว่าอะโวกาโด4 วันยังไม่มีลูกไหนที่อ่อนหรือว่าเละนะครับผมเดี๋ยวเรา บ่มอะโวกาโดต่อครับท่านผู้ชมมีลูกหนึ่งนะครับมีลูกหนึ่งที่ ดูสภาพแล้วทานได้นะครับเดี๋ยวเราจะดูเนื้อข้างในแล้วก็ทานกันนะครับผมว่าอะโวกาโดจากดอยอ่างขางจะอร่อยแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าการปลูกอะโวกาโดในแต่ละที่นั้นก็เรียกได้ว่า ดินก็มีส่วนสำคัญแร่ธาตุในดินนะฮะก็จะทำให้ เนื้อของอะโวกาโดมีความมันมีความอร่อยที่แตกต่างกันนะครับผมก็มีพันธุ์สีเขียว แทรกมาให้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์อะไรนะครับแต่ว่าไม่น่าจะใช่บูเจสนะครับผม บูเจสนะครับเนี่ยก็บอกว่าอยากได้ลูกสีเขียวด้วยนะครับผม เพื่อนเช้านี้ที่อ่างขางนะครับก็อย่าลืมไปชมคลิปสวยๆนะครับสายหมอกสายธารหมอกไหลสวยงามมากเลยยามเช้าๆนะครับก็ถ่ายทอดสด ความเป็นดอยอ่างขางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตหรือว่าธรรมชาติบนดอยอ่างขางนะครับ ที่สวยงามนะครับผมไร่ไผ่แก้วก็ไปชมมาแล้วก็แบบประทับใจนะครับ ก็เป็น FC ของช่องของเช้านี้ที่ดอยอ่างขางนะครับ ก็เลยติดต่อประสานงานมาว่าโอ้ยส่งอะโวกาโดมาให้ทานด้วยนะครับผม ก็ยังอยู่สภาพดีทุกลูกเนาะครับผม เดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันต่อไปว่าอีกกี่วันเดี๋ยวจะสุกนะครับ แล้วก็เนื้อเป็นยังไงบ้างครับผม เดี๋ยวนี้มีลูกหนึ่งที่น่วมแล้วก็พอจะทานได้นะครับผม อันนี้เป็นแฮชเขาบอกว่าเป็นอะโวกาโดที่มีรสชาติที่เรียกได้ว่าเป็น King of Avocado เนาะอะโวกาโดที่แบบอร่อยนะฮะเนื้ออร่อย เดี๋ยวเรามาชิมกันพร้อมๆกันกับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมได้ชมการรีวิว การส่งผลไม้ ส่งตรงจากดอยอ่างขางนะครับผมก็ผู้สั่งเองก็ประทับใจนะครับผมก็ให้คะแนน 90%นะครับผมอะโวกาโดนี้ 100%เลยครับผมมีบัวหิมะที่มีการแตกหักเล็กน้อยนะครับผมคิดไปสัก 10%สำหรับหัวที่เล็กๆก็ยังอ่อนอยู่นะครับผมนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับเช้านี้ที่อ่างขางนะครับที่เป็นธุระจัดการตั้งแต่ไปติดต่อสวนไปติดต่อเจ้าของบัวหิมะแล้วก็อะโวกาโดนะครับผมจากไร่สดๆตรงๆเลยนะครับ เลือกคัดพิเศษไร่ที่แบบปราศจากไม่ใช่ปราศจากครับพี่น้องมีสารพิษน้อยที่สุดนะครับผมนะถ้าจะเรียกได้ว่าไม่มีสารพิษเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะว่าโดยเฉพาะบัวหิมะเนี่ยเขาก็จะมีแมลงที่ชอบกินนะครับเนื่องจากว่าหัวเขามีรสหวานนะครับผมก็เหมือนมันเทศนะครับผมก็จะมาเจาะได้ง่ายนั้น ก็จะต้องมีการฉีดพ่นยานะครับผมป้องกันแมลงแล้วก็ตัวหนอนเข้าไปเจาะทำลายผลผลิตทางการเกษตรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่แวะมาดูอะโวคาโดแล้วก็บัวหิมะจากดอยอ่างขางนะครับ และที่สำคัญนะครับผมก็ขอขอบคุณคุณคำใสนะครับผมเจ้าของช่องเช้านี้ที่อ่างขางนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เข้าไปชมคลิปสวยๆนะครับ รับรองประทับใจครับผมสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย